สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูตะโก้ทับทิมอะใครไม่เคยได้ยินชื่อเมนูนี้บ้างก็อย่างว่าละค่ะ วันนี้เจเอาขนมทั้งสองอย่างมารวมกันเองละรับรองว่าการผสมผสานของสองเมนูขนมไทยเนี่ยอร่อยแบบไม่หยุดแน่นอน ถ้าใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำแห้วที่หั่นเรียบร้อยแล้วมาใส่ลงน้ำแดงที่เราเตรียมไว้ค่ะ นำลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยเอาให้สีแดงของเราเข้ากันดีกับตัวแห้วเลยนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปแยกน้ำกับตัวแห้วออกได้เลย ต่อไปใส่แป้งมันลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ตามด้วยแห้วที่เตรียมไว้ค่ะ นำลงไปคลุกเคล้าให้ติดตัวแห้วของเราทั้งหมด คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะจนเข้ากันดีเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตักขึ้นมาร่อนให้แป้งไม่ติดตัวแห้วจนหนาเกินไปร่อนให้ครบและนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไปรอให้น้ำเริ่มเดือดดีค่อยๆใส่ตัวแห้วของเราลงไป และค่อยๆคนให้แห้วของเราเนี่ยไม่ติดกันละค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะให้สีสันเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยเลยจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เดือดดีเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเดือดและเป็นทับทิมสีแดงสวยงามแล้วเนี่ยตักขึ้นมาพักไว้ในน้ำเย็นจัดได้เลย ต่อไปก็มาทำตัวตะโก้ของเรากันต่อค่ะตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายแป้งข้าวเจ้า คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเหนียวเข้ากันดีเอาให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันได้เลยค่ะ เมื่อเหนียวเข้ากันดีแล้วนำทับทิมใส่ลงไปได้เลย นำลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ คลุกเคล้าให้เหนียวดีเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะขั้นตอนต่อไปตั้งหม้อเทน้ำกะทิลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว น้ำตาลทราย เกลือเมื่อเทส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนให้เข้ากันได้เลยค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะจนเข้ากันดีเลยเอาให้ข้นเมื่อกะทิของเราเริ่มข้นดีแล้วปิดไฟยกลงเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูตะโก้ทับทิมทับทิมกรอบๆหวานๆราดด้วยน้ำกะทิมันๆผสมอยู่ในถ้วยเดียวกันตัดกันคือดีมากอย่าลืมไปทำแล้วมาอวดเจ๊กันบ้างนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ